ตอนแรกเนี่ยเล็งงานที่บริษัทหนึ่งไว้ครับ แต่คือที่บริษัทนั้นเขา require TOEIC ไว้ประมาณ 550 ขึ้นไปครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมสมัครไปแล้วผมผ่านเข้ารอบรอบสุดท้ายแล้วครับ แต่สุดท้ายก็คือตกรอบเพราะไม่มีคะแนน TOEIC ธนากรวิทุรัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อซันนี่ ติว TOEIC ออนไลน์กับ KruDew สอบครั้งแรกได้ 845 คะแนนครับ ตอนนี้ทำเป็นพนักงานบริษัทนะครับผม ส่วนใหญ่งานหลักๆ ก็จะเป็นเขียนโค้ดตรวจสอบระบบต่างๆครับ ตอนผมเรียนจบจะสมัครงานครับ แล้วคือในรายละเอียดงานเนี่ยเขาก็ require TOEIC อย่างต่ำเนี่ยประมาณ 550 ครับ ตอนนั้นก็คือไม่เคยสอบวัดระดับภาษาเลย ก็เลยต้องเหมือนเตรียมตัวแล้วก็ศึกษาเรื่อง TOEIC ครับ ตอนแรกก็หาข้อมูลก่อนว่า TOEIC เนี่ยสอบเกี่ยวกับอะไรบ้างก็ได้ยินจากเพื่อนๆ หรือจากรุ่นพี่ที่เคยสอบมาว่า TOEIC มันยากนะ ถ้าแบบไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษ ผมก็เลยแบบไปศึกษาข้อมูลว่ามันมีสอบ part ไหนบ้างก็มี part ฟังและก็ part reading อะครับ ซึ่งผมเป็นคนที่ part reading เนี่ยไม่ค่อยได้เลยครับ พูดเนี่ยยังพอได้บ้าง แต่ถ้า part อ่านนี่จะไม่ค่อยได้เลยครับ ผมเป็นคนเหมือนว่าอ่านช้าครับ ถ้าใน part reading แต่ซึ่งข้อสอบจริงๆนี่มันแข่งกับเวลาพอสมควรนะครับ แบบจะทำก็ทำไม่ค่อยทันนะครับ เคยดูตัวอย่างข้อสอบมาก่อนที่จะติวกับ KruDew อะครับผม ก็ทำไม่ทันครับ แล้วก็grammar ก็ผิดเละเทะไปเลยครับ คิดว่าตัวเองน่าจะทำไม่ได้หรอกถ้าไม่ได้อ่านหรือไม่มีความรู้มากพอ เพราะเคยลองทำข้อสอบกับที่ตัวเองเรียนอิงตอนมหาลัยมาก็เหมือนมันนานแล้วครับ มันก็เริ่มลืมพวก grammar อะไรต่างๆ ก็เลยผมต้องหาตัวช่วยก็คือลองไป search หาต่างๆดูครับขึ้นมาเป็น KruDew แรกที่ผมเห็นใน YouTube ก็จะเป็นสอนร้องเพลงคำศัพท์อะไรต่างๆ พวก adverb adjective อะไรพวกเนี้ยครับ ผมก็ลองเข้าไปดูมันก็น่าสนใจดีครับ มันดูจำได้ง่าย ตอนแรกก็มีดูไว้2-3ที่เหมือนกันนะครับ แต่ก็สุดท้ายก็เดี๋ยวอยากมาลองเรียนที่นี่ ผมว่าตอนดูใน YouTube ผมชอบ KruDew มากกว่า น่าจะเป็นทีวีดิจิตอลนะครับ ทีวีดิจิตอล possible เป็นไปได้ dangerous อันตราย สวยสดใส beautiful ครับ เราไม่จำเป็นต้องรู้คำศัพท์นะครับ แค่เราท่องได้ว่าทีวีดิจิตอลเนี่ยดิจิตอลก็คือลงท้ายด้วย AL ถ้าใน choice ไหนมี AL แล้วก็คือผมสามารถกาได้เลย แบบไม่ต้องแปลทั้งประโยคครับ สามารถประหยัดเวลาได้เลย รู้สึกว่าเพลงมันเข้าใจง่ายครับ มันไม่ได้สั้นไม่ได้ยาวครับ แบบมันกำลังพอดี มันสามารถจำได้ง่ายว่าเหมือน adjective พวกนี้ว่าต้องลงท้ายด้วยอะไรบ้างครับ ไม่เคยเรียนคอร์สออนไลน์มาก่อนเลยครับภาษาอังกฤษ แรกๆก็มีกังวลว่ากลัวแบบมันจะดีเหมือนคอร์สสดหรือเปล่าครับ แต่พอมาเรียนติวออนไลน์ก็คุ้มค่านะครับกับการเรียนก็คือได้หลักการในการจำอะไรหลายๆอย่างเลยครับ ใช้เวลาเรียนประมาณ 1 เดือนถึง 2 เดือนครับ 1 เดือนกว่าๆหลังจากเรียนเนี่ยผมก็จะฝึกทำข้อสอบเก่าครับแล้วก็จะมีตามไลฟ์ที่ KruDew ก็จะมีสอนทำข้อสอบเก่าด้วยครับผมก็จะก่อนดูไลฟ์ผมจะลองทำด้วยตัวเองก่อนครับแล้วก็จะมานั่งดูเฉลยทีหลัง ตอนนั้นผมดูไลฟ์ที่เป็นข้อสอบเก่าครับก็คือเหมือนว่ามาตะลุยโจทย์นะครับตอนนั้นเป็นเหมือนเรียนใกล้จะจบเลยครับก็จะเป็น part ตะลุยโจทย์เจอข้อสอบจริงครับถ้าสามารถทำอันนี้ได้ก็สามารถไปทำข้อสอบจริงได้ Part reading แรกๆคือคล้ายๆกับที่ KruDew สอนเลยครับว่าเทคนิคมองประโยคว่าประโยคขาดอะไรโดยเราไม่ต้องแปลคำศัพท์ทุกคำศัพท์ครับสามารถแบบมองแล้วก็ผลข้อสอบได้เลย ตกใจครับตอนแรกนึกว่าส่งมาผิดบ้านก็หวังไว้แค่ให้มากกว่าที่ requirement ของงานครับอยากได้สัก650 ขึ้นไปแค่นั้น grammar คือผมได้มาเยอะขึ้นเลยครับจากตอนแรกๆก็คือ part reading เนี่ยสามารถเช็คได้เลยว่าประโยคที่หายไปเนี่ยคือหายไป verb คำนามหรือ adjective หรือ adverb อะครับ แบบเราสามารถรู้ได้เลยจากหลังที่ผมได้เรียนมาพื้นฐานในการฟังก็ดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับคือส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนชอบดูซีรีส์อะไรมากอยู่แล้วคือตอนนี้ก็สามารถที่จะดูซีรีส์แล้วเปิดซับภาษาอังกฤษได้เลยครับแบบมากกว่าตอนแรกๆที่ดูซับภาษาไทยแล้วก็อ่านซับตามไม่ค่อยทันครับ ผมว่าคอร์สเดียวก็พอนะครับสำหรับ KruDew ผมว่าจากคนที่ผมที่ความรู้ภาษาอังกฤษนี่เริ่มลืมๆไปมากแล้วที่แบบไม่ค่อยได้ผมว่าผมเรียนคอร์สเดียวก็ คุ้มค่าคือได้มากกว่าคะแนนที่หวังไว้ตอนแรกเลยครับ ก็อยากขอบคุณ KruDew ครับที่ทำให้ผมได้ติวคอร์สออนไลน์แล้วก็สามารถอัพคะแนนได้มากกว่าที่หวังไว้ครับ